สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องเสวนต้า มีเมนูแซนด์วิชไส้แฮมและชีสมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ขนมปังสีขาว สามแผ่น แฮม สองแผ่น มัสตาร์ด สองช้อนชา มายองเนส สี่ช้อนชาค่ะ ชีสสไลด์ สองแผ่นค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมขนมปัง สามแผ่น วางลงบนเขียง ต่อมาให้คุณใช้มีดตัดขอบขนมปังออกให้หมดทั้งสี่ด้านและให้หมดทั้งสามแผ่นค่ะ ให้คุณหั่นชีสให้ได้ขนาดเท่ากับแผ่นขนมปังค่ะ ต่อมาให้คุณนำขนมปังหนึ่งแผ่น ทามัสตาร์ดตามลงไปค่ะ ทามายองเนส นำชีสวางบนขนมปังค่ะ นำแฮมวางตามลงไปค่ะ ต่อมาให้คุณนำมัสตาร์ดทาบนขนมปังอีกหนึ่งแผ่น ทามายองเนส ให้คุณนำขนมปังด้านที่ทามัสตาร์ดและมายองเนสวางทับลงบนแฮมค่ะ หลังจากนั้นให้นำมัสตาร์ดทาบนขนมปัง และทามายองเนสตามลงไปค่ะ นำชีสอีกหนึ่งแผ่นวางตามลงไปค่ะ และนำแฮมอีกหนึ่งแผ่นวางตามลงไปค่ะ ต่อมาให้คุณนำมัสตาร์ดทาบนขนมปังแผ่นที่เหลือ ทามายองเนสตามลงไปค่ะ ให้คุณนำขนมปังด้านที่ทามัสตาร์ดและมายองเนสวางทับลงบนแฮม ณ ตอนนี้แซนด์วิชไส้แฮมและชีสเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณใช้มีดตัดแฮมเป็นรูปสามเหลี่ยม หรือรูปทรงใดก็ได้ที่คุณต้องการ สำหรับวันนี้แซนด์วิชไส้แฮมและชีสเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ